สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ หัวข้อแรนดอมที่เราจะเปิดไพ่คุยกันในวันนี้นะคะ คือแรนดอมที่ว่าความเย็นชาของคุณคือแรงดึงดูดให้เขาอยากได้คุณคืนมากกว่าเดิม ยาวสักนิดนึงนะคะ หัวข้อแรนดอมสำหรับวันนี้นะ พลังงานแรนดอมนะคะ สามารถรับชมได้ทุกท่านเลยนะคะ ไม่จำกัดเพศวันเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้นะ แต่พลังงานแรนดอมไม่สามารถจะตรงกับชีวิตจริงของทุกคนทุกท่านได้นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ย้ำนะ เช็คพลังงานส่วนตัวแอดไลน์ได้เลยค่ะ ความเย็นชาของคุณ คือแรงดึงดูดให้เขาอยากได้คุณมากขึ้นกว่าเดิม ขอดูพลังงานของคุณก่อนเลยค่ะ ขอพลังงานไพ่ทาโร่สิบใบของคุณก่อนเลยนะคะ คุณพระ ใบแรกขึ้น Nine of Pentacles ใบแรกคุณเยี่ยมเลยนะคะ ใบที่สองขึ้น The Hierophant โอ้ เยี่ยมในเยี่ยมเลยค่ะ Judgment อืม คุณนี่เย็นชาของจริงนะคะ บอกได้เลยนะ จากพลังงานหน้าไพ่เบื้องต้นนะ Two of Pentacles ของแท้ค่ะคุณเนี่ย Ten of Wands โอ้ เป็นคนที่ครบเครื่องนะ เบื้องต้นนะคะ พลังงานหน้าไพ่เบื้องต้นนะ ครบเครื่องอะค่ะ Two of Wands พลังงานเลขสอง The Hermit โอ้ คุณพระ Four of Swords Ace of Cups ใบสุดท้ายนะคะ Eight of Wands พลังงานเบื้องต้นนะคะ คุณสามารถเป็นชาวธาตุไฟ ดิน ที่เด่นๆนะคะ น้ำ ไฟดินน้ำลมครบเลยค่ะ สี่ธาตุมาครบนะ พลังงานของ เอ่อ ธาตุนะคะ มาครบนะ คุณสามารถเป็นชาวหนึ่งราศีพฤษภสองชาวราศีกัน ที่เด่นๆนะคะ ราศีอื่นก็ฟังได้นะคะ ที่พูดคือพูดตามพลังงานหน้าไพ่ที่ขึ้นเท่านั้นนะ อย่างที่บอกนะคะ คลิปแรนดอมฟังได้ทุกคนทุกเพศทุกธาตุนะคะ ไม่จำกัดนะ ขึ้นอยู่กับว่าทรายพลังงานสัญญาณของคุณมาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ตอนไหนนะคะ พลังงานใบแรกคุณขึ้น Nine of Pentacles ผู้อ่านว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักความโสดนะ ขึ้น The Hierophant ขึ้น The Hermit อีก เป็น feel ของคนโสด feel พ่อม่ายแม่ม่ายอย่างเงี้ย พลังงานค่อนข้างแรงนะคะ แต่คนมีคู่ก็มาฟังได้นะ แต่ผู้อ่านว่าเปอร์เซ็นต์น้อย คุณน่าจะเป็นคนที่ไพ่มันเด่นนะ อันนี้คือไพ่มันเด่นนะคะ ไม่ว่าชีวิตจริงคุณจะทำหน้าที่การงานอะไรก็ตามนะคะ ก็คือว่าอ่านตามหน้าไพ่นะ อย่างที่บอกนะ ผู้อ่านว่าคุณน่าจะเป็นสายข้าราชการอะเด่นไปในด้านของนักวิชาการครูบาอาจารย์นะ พลังงานของคุณ เป็นคุณหมอเป็นนายแพทย์ก็ได้นะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบไปในเรื่องของการปฏิบัติ feel พลังงานของคุณอะขึ้น Judgment อีก ดีไม่ดีคุณก็ทำสายอาชีพเกี่ยวข้องกับนักสังคมสงเคราะห์มูลนิธิอะไรเงี้ย ความเป็นความตายโรงพยาบาลครูบาอาจารย์ที่อย่างที่อ่านไปเบื้องต้นคือพลังงานมันเด่นไปในด้านนั้น แต่ถ้าชีวิตจริงคุณไม่ได้มีสายอาชีพอย่างอย่างที่กล่าวมาก็ไม่เป็นไรค่ะ อย่างที่บอกไม่เป็นไรฟังได้ค่ะ ฟังได้นะคะ ไม่ซีเรียสนะ หรือไม่งั้นคุณก็มีสายอาชีพนะคะ เด่นไปในด้านทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวข้องกับ เอ่อผู้อ่านว่าคุณน่าจะมีธุรกิจเลยแหละ ก็คือว่าเป็นพวกชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์ รถยนต์ ยานยนต์ จักรยานอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ จักรยานยนต์นะคะ คือแบบเป็นชิ้นส่วนอะไหล่อะพลังงานได้นะ หรือแม้กระทั่งธุรกิจเกี่ยวข้องกับพวกบ้านพัก บ้านเช่า คอนโด อพาร์ตเมนต์ ร้านอาหาร ได้หมด คุณเป็นคนที่มีธุรกิจหลายอย่างนะ ใบปิดขึ้น ขึ้นแปดไม้ ผู้อ่านว่าคุณน่าจะมีธุรกิจหลายอย่าง ค่อนข้างเป็นคนที่มีภาระต้องแบกรับนะคะ เอ่อ บางเคสบางท่านก็ดีลงานกับต่างชาตินะ พลังงาน Two of Wands ค่อนข้างเป็นคนจิตใจดีนะคะ พลังงานของคุณนะ ไพ่ขึ้นสิบใบเบื้องต้นนะ เป็นคนที่ชีวิตค่อนข้างเพียบพร้อมนะคะ ไม่ว่าในชีวิตจริงคุณจะมีฐานะระดับไหนก็ตาม ก็คือเพียบพร้อมตามความเป็นจริงของชีวิตคุณน่ะ ไม่ใช่ว่าผู้อ่านอ่านไพ่สูงแล้วคุณจะต้องแบบรวยตามหน้าไพ่อะไรเงี้ย คือ คือตามสภาพความเป็นจริงของชีวิตคุณน่ะ เพราะมันเป็นพลังงานแรนดอม คนร้อยพ่อพันแม่เข้ามาชม มันไม่ใช่ คือคลิปเนี่ยมันไม่ใช่คุณคนเดียวเนี่ย บางคนนะคะ อันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะ ผู้อ่านไปอ่านเจอคอมเมนต์นะ เอ่อ บางคนติว่าผู้อ่านบอกว่าทำไมอ่านแต่คนเรียนจบสูงๆ ผู้อ่านก็พูดย้ำทุกคลิปเลยว่าพูดตามพลังงานหน้าไพ่ที่ขึ้น ถึงคุณจะไม่ได้เรียนจบสูงตามที่หน้าไพ่ขึ้น แต่คุณก็เป็นมีความรู้ในระดับตามฐานะชีวิตตามความเป็นจริงของคุณ คือผู้อ่านฟังแล้วผู้อ่านมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจในสิ่งที่ผู้อ่านกำลังจะสื่อให้ฟัง ก็ย้ำทุกคลิปว่าตามความเป็นจริงของชีวิตของแต่ละท่าน พูดก็คือพูดตามความหมายของหน้าไพ่ที่มันขึ้น คือฟังได้อะค่ะ แต่อย่าอินมาก ไม่ใช่ชีวิตคุณคนเดียว ก็คือว่า ยังไงดีอะคือไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะพูดประโยคเดิมซ้ำๆอะคือ คือทุกคนมันโตๆกันแล้วอะค่ะ อายุแต่ละคนที่เข้ามาฟังผู้อ่านมั่นใจว่าไม่ใช่น้อยๆแล้วอะ เอ่อ ใช้วิจารณญาณนะคะ แล้วก็สตินิดนึงในการรับชมรับฟังอย่างที่บอก มันคือแรนดอม พลังงานรวม คนร้อยพ่อพันแม่ จะให้อ่านทุกคลิปตรงกับชีวิตของคุณตามความเป็นจริงของคุณทุกคลิป มันเป็นไปไม่ได้ ผู้อ่านย้ำตลอด ขออภัยนะคะที่ต้องนอกเรื่อง คือคนคนเนี้ยผู้อ่านจะไม่บอกชื่อนามสกุล แต่ว่าค่อนข้างเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปของผู้อ่านเนี่ยหลายคลิปแล้ว แล้วก็ เอ่อ ข้อความในการคอมเมนต์ออกไปในแนวแบบไม่เข้าใจอะค่ะ ออกไปในแนวง้องแง้งเด็กน้อยอะเด็กน้อยมาก ขอ ขอไม่พูดชื่อนะคะ แต่ผู้อ่านรู้ชื่อนามสกุลแล้ว แต่ผู้อ่านพยายามจะไม่สนใจนะ แต่บางทีก็ถ้าเข้ามาฟังก็อยากจะฝากบอกผ่านไปเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณรู้ตัวนะ คอมเมนต์ของคุณนะมันไม่น่ารักเลย ถ้า ถ้าคุณจะคอมเมนต์อย่างนี้อย่าคอมเมนต์ดีกว่าค่ะ ต้อง ต้องขออภัยนะคะ ขอปิดกั้นพลังงานลบๆ ผู้อ่านจะไม่รับนะ เพราะผู้อ่านจะพูดตลอดนะ ผู้อ่านทำคลิปเพื่อให้ทุกคนรับฟังเป็น วิทยาทาน ส่วนใครจะรับมากน้อยอะไรยังไงแค่ไหนก็แล้วแต่วิจารณญาณของคุณเลยค่ะ ไม่ได้บังคับนะ อันนี้มันเป็นโลกโซเชียล มันเป็นเสรีภาพเสรีชน คุณต้องมีความเป็นกลางในการรับชมรับฟังคลิปบ้าง ไม่ใช่เอาแต่คอมเมนต์ คือ feel แบบคอมเมนต์ เอา เอาแต่มุมของคุณ คอมเมนต์แบบเอาสะใจของคุณอย่างนี้ไม่เอานะคะ ผู้อ่านขอไม่รับนะคะ เดี๋ยวไปต่อเลยค่ะ ขออภัยนะคะ นอกเรื่องไปเยอะเหมือนกัน เอ่อ พลังงานเบื้องต้นของคุณนะ ความเย็นชาของคุณคือแรงดึงดูดให้เขาอยากได้คุณมากขึ้นกว่าเดิม ไพ่ใบแรกคุณขึ้นไพ่ธาตุดิน คุณนิ่งในนิ่งอะค่ะ ชาวธาตุดินอะไม่ต้องอธิบายไม่ต้องขยายความนะคะ คนธาตุดิน ช่วงนี้คุณ คุณไปในฝ่าย ไม่ใช่ในฝ่ายสิ คุณไปในแนวของการค่อนข้างจะอยู่กับตัวเองมาก เป็นฟีลของคนที่ เข้าถ้ำเลยค่ะ รักสันโดษเลย ค่อนข้างไปในแนวปฏิบัติอย่างที่พูด มีพลังงาน Judgment พลังงาน Hierophant พลังงาน The Hermit คุณค่อนข้างจะ เอาเวลาถ้าว่างนะคะ นอกเหนือจากหน้าที่การงานที่คุณต้องโฟกัสแล้วก็รับผิดชอบนะ มาโฟกัสที่ตัวเอง แล้วคุณไปในด้านของการปฏิบัติสูงเลยค่ะ พลังงาน บางเคสบางท่านเนี่ยก็แบ่งเวลาไปปลีกวิเวกเลยนะคะ แบบว่า เข้าถ้ำเจ็ดวันสิบห้าวันครึ่งเดือนหนึ่งเดือนอะไรแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านนะแต่พลังงานคุณไปอย่างนั้นนะช่วงนี้นะคะ คือชีวิตคุณเหมือนการงานการเงินมันโอเคแล้วอะธุรกิจที่คุณสร้างมาเหมือนเหมือนมันอยู่ตัวมันนิ่งแล้วแล้วก็คุณก็ปล่อยให้ระบบมันมันมันทำงานของมันไปอย่างเงี้ยก็คือคุณ เอ่อคุณค่อนข้างที่จะไม่ค่อยซีเรียสกับงานเงินเงินคุณโอเคเลยค่ะคุณขึ้นเก้าเหรียญนะคุณเป็นคนมีตังเลยล่ะตามพลังงานหน้าไพ่นะ มีตังมีธุรกิจ มีความสุขสบายในระดับตามความเป็นจริงในชีวิตของคุณอะไม่ว่า ชีวิตจริงของคุณจะร่ำรวยอะไรมากน้อยแค่ไหนก็ตามสภาพของคุณแต่คุณพอใจอะคะพอใจในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วคุณก็เอาเวลาที่มันเหลือหรือว่าคุณเป็น feel แบบว่า มันอาจจะเป็น plan ที่คุณคิดไว้ในหัวมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่คุณยังไม่สามารถจะวางงานได้แล้วก็ไปทำในสิ่งที่คุณต้องการทำไปในสายปฏิบัติได้พลังงานของฤาษีนักบวชแม่ชีอย่างนี้ได้นะคะเพราะว่ามี The Hermit นะคือไปได้หมดอะ ไปในไปในสายของคนที่แบบ เข้าใจชีวิตเข้าใจสัจธรรมของโลกเข้าใจความเป็นไปของโลกแบบว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มีได้ก็หมดได้อะไรอย่างเงี้ยคือคุณเป็นคนเหมือนกับว่าไม่เชิงว่าปลงนะ แต่บางคนก็อาจจะปลงแล้วนะคะอย่างที่บอกพลังงานแรนดอมคือพลังงานคลิปรวมหลากหลายนะ แต่คุณยังมีความต้องรับผิดชอบไงคะมันขึ้นพลังงานสิบไม้อะคุณคุณยังต้องแบกรับภาระ ความรับผิดชอบของคุณอะไม่ว่าชีวิตจริงไม่ว่าชีวิตจริงคุณต้องรับผิดชอบอะไรแค่ไหนอะแต่ผู้อ่านดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องงานเพราะไพ่ใบแรกคุณขึ้นเลขเก้าผู้อ่านว่าคุณน่าจะเป็นคนโสดอย่างที่บอก เป็น feel คนโสดพ่อไม่แม่ไม่ สูงนะคะขอย้ำว่าสูงพลังงานสูงนะที่ที่ที่จะไปในด้านนั้นนะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความลังเลอยู่บ้างช่วงนี้นะคะช่วงระยะสั้นๆเนี่ยหรือว่าระยะในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาคุณอาจจะมีมีการช็อตมีการติดขัดในเรื่องของระบบการเงินของธุรกิจบ้างแต่คุณก็ยังไปได้นะ สายอาชีพคุณอาจจะทำเกี่ยวกับบัญชีได้นะคะพลังงานเพิ่มเข้ามานะ แต่คุณยังไปได้อะค่ะมันมันไม่ใช่ว่า สะดุดจนทำให้ธุรกิจคุณแย่หรืออะไรเงี้ยแต่บางเคสบางท่านช่วงนี้ก็ เอ่อสภาวะธุรกิจอาจจะนิ่งๆมันตามสภาพเศรษฐกิจอะค่ะตามสภาพความเป็นจริงของชีวิตเลยอะตอนนี้มันก็ค่อนข้างจะ ประสบพบเจอกันทุกคนปัญหาเดียวกันเนี่ยก็คือว่าทั้ง มันเป็นระบบอะค่ะเศรษฐกิจมันคือระบบมันไม่ใช่ตัวเราคนเดียวนะก็คือมันเป็นลูกโซ่อะค่ะอันนี้ก็เข้าใจนะคะแต่ยังไงคุณก็ไปได้นะคุณผ่านได้คุณค่อนข้างเอา ธรรมะค่ะ มาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วคุณก็เหมือนจะชอบไปในด้านนี้ค่อนข้างสูง พลังงานคุณมันสูง คุณเป็นคุณหมอได้นะคะ เป็นเภสัช เป็นพยาบาล เป็นนายแพทย์อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะ พลังงานคุณนะ เป็นคนที่สามารถสั่งสอน อบรม ถ่ายทอดความรู้ให้คนอื่นได้อะเป็นคนที่ต้องช่วยเหลือสังคม เป็น feel พลังงานของอย่างที่บอกไปนักสังคมสงเคราะห์มูลนิธิอะไรอย่างนี้ก็ได้หมดเลยนะ พลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่พื้นฐานจิตใจก็เป็นคนดีคนหนึ่งอะค่ะ พลังงานของคุณอะค่อนข้างจะเป็นคนที่จะต้องเสียสละจะเป็นส่วนใหญ่ด้วยพลังงานของคุณนะ feel เป็น feel แบบว่าเป็นผู้ให้อะค่ะ พลังงานคุณอะถ้าคุณเป็นคนที่ให้คนอื่นได้แสดงว่าคุณต้องมีมากกว่าคนอื่นถูกไหมคะคือคำว่าให้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องทรัพย์สินเงินทองอย่างเดียว ให้อย่างอื่นก็ได้ให้ความรู้อย่างเงี้ยถ่ายทอดความรู้ให้คนอื่นอย่างเงี้ยซึ่งคุณมีแล้วคุณมีเยอะพลังงานคุณอะคุณเป็นคนมีความรู้นะคะ คุณเป็นคนฝ่าเอ่อใฝ่รู้อะค่ะ คือแบบพยายามขวนขวายเพิ่มพัฒนาศักยภาพให้ตัวเองอะเพิ่มเลเวลตัวเองให้มันสูงขึ้นอยู่เรื่อยๆอะคุณเป็นคนที่แบบใฝ่รู้อะค่ะรักการเรียนรู้อะความรู้สำหรับคุณไม่มีที่สิ้นสุดอะคุณจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เท่าที่คุณสนใจแล้วก็ต้องการที่อยากจะรู้พลังงานคุณดีมากนะ ไม่แปลกอะค่ะ ไม่แปลกเลยที่มันจะเป็นแรงดึงดูดให้คนเก่าของคุณมีความรู้สึกว่า คุณดูมีค่า คุณดู คุณดูเป็นคนที่ไม่ควรจะปล่อยไป <laughs> ไม่ควรจะสูญเสีย ควรจะมีคุณไว้ในชีวิตและไว้ในครอบครองนะคะ พลังงานของคุณนะคะ ขอดูพลังงานของคนคนนั้นต่อเลยค่ะ ผู้อ่านอยากดูพลังงานคนคนนั้นต่อนะคะ ขอพลังงานหน้าไพ่ของใครคนนั้นเลยค่ะ ที่รู้สึกว่าคุณมีแรงดึงดูดมากนะ ที่ต้องการคุณนะคะ ขึ้น Knight of Swords ใครคนนั้นนะ อัศวินดาบมาเลยนะคะ ขึ้น Three of Wands อืม คนที่รู้สึกว่าคุณเนี่ย มีแรงดึงดูดมากนะ ขึ้น Five of Swords พลังงานชาวธาตุลมมาแรงนะคะ ลม ไฟ ขึ้น The Temperance คนคนนี้เป็นชาวราศีธนูได้นะ อีกใบหนึ่งค่ะ ขึ้น Five of Cups อืม เป็นคนธาตุน้ำด้วยได้นะคะ พลังงานของคนที่รู้สึกว่าคุณมีแรงดึงดูดมากนะ เป็นคนที่คุณมีประเด็นด้วยนะ ขึ้น Five of Swords มีประเด็นขัดแย้งกัน ไม่เข้าใจกัน ผิดใจกัน ทั้งในเรื่องของงาน แล้วก็เรื่องของหัวใจ เพราะว่าขึ้น Five of Cups อีก เป็น feel ของคนเก่าค่อนข้างสูงนะคะ พลังงานนะ คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างใจร้อนนะคะ หุนหันพลันแล่นนะ เป็น feel คนแบบว่าของขึ้นง่ายอะค่ะ อารมณ์แบบ อันธพาลอะไปอย่างนั้นได้นะ พลังงานของใครคนนี้นะคะ คนคนนี้อาจจะอยู่ในสายอาชีพเกี่ยวข้องกับการ เดินทางนะคะ ได้หมดนะ ขับรถอย่างเงี้ย เป็นไรเดอร์ เป็นพี่วินอะไรอย่างงี้ได้หมดอะค่ะ พลังงานคือเกี่ยวข้องกับการเดินทางอะค่ะ ยวดยานทุกรูปแบบอะ จะสองล้อสี่ล้อหรือมากกว่าสี่ล้อขึ้นไปอะไรอย่างงี้ได้หมดอะค่ะ พลังงานนะ เป็นคนที่ ที่เด่นๆนะ บุคลิกของคนคนนี้อย่างที่บอกคือมีความใจร้อนอะเป็น feel แบบ คนของขึ้นง่ายพลังงาน แล้วคุณกับคนคนนี้มีประเด็นกันมานะเพราะขึ้น Five of Swords Five of Cups มีประเด็นกันในอดีตอะ พลังงาน The Temperance คนคนนี้เด่นที่ทำสายอาชีพอย่างที่บอกเกี่ยวกับการ เดินทางขับขี่ยวดยาน feel พลังงานของการขนส่งอะค่ะ ขนส่งทุกรูปแบบอะขับรถบรรทุกขับรถบัสอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย พลังงานคนคนนี้นะ ค่อนข้างไปโน่นมานี่ คุณกับคนคนนี้รู้จักกันในสายงานนะ เป็นคนที่เข้ามาในชีวิตแล้วล่ะ ที่มันเด่นๆเลยก็คือว่ารู้จักกันทางสายงานแล้วมีประเด็นกัน ผิดใจกันในเรื่องงานแล้วก็เรื่องหัวใจ พลังงานนะคะ มันขึ้นธาตุไฟกับธาตุน้ำอ่ะ ผู้อ่านขอตี ตีพลังงานรวมเลยว่าไพ่มันโชว์มานะ ตามที่ไพ่โชว์ คนคนนี้ยังมีความต้องการคุณสูงนะ ถึงสสถานะปัจจุบันพวกคุณน่าจะ น่าจะไม่ได้มีโมเมนต์หวานกันแล้วล่ะค่ะ ดูดูทรงแล้วมันเป็นพลังงานความขัดแย้งอ่ะ ต้องมีประเด็นกันอ่ะ คนคนนี้ยังมีความรู้สึกว่า ไม่ควรจะปล่อยคุณไป <laughs> พลังงานฟังดูค่อนข้างน่ากลัวนะคะ ตามพลังงานหน้าไพ่ค่ะ แล้วไพ่สำรับเนี่ยมันมันไปในแนวของ animal ไปในแนวของอ่ารวมสรรพสัตว์นะคะ คือมันหน้าไพ่ค่อนข้างหลากหลายอะแต่หน้าไพ่ใบแรกขึ้นค่อนข้างดูแววตาน่ากลัวนะคะ ค่อนข้างเป็นคนดุนะ เป็นคนดุเอาจริงเอาจังเหมือนกัน คือถ้าดุแบบมีเหตุผลมันก็ดูน่าเคารพอะน่าเกรงขาม แต่ถ้าดุแบบไม่มีเหตุผลดุแบบอันธพาลดุแบบหาเรื่องคนอื่นเงี้ยมันก็ไม่ใช่ถูกไหมคะพลังงานนะ เอ่อค่อนข้างอย่างที่บอกค่อนข้างเป็นคนใจร้อน บทจะนิ่งก็นิ่งเลย แต่บทจะฟาดนี่ก็ฟาดยับเหมือนกันนะคนคนนี้นะคะ feel แบบนักเลงอะขึ้นพลังงานอัศวินดาบ feel นักเลง คือวุฒิภาวะ คนคนนี้อาจจะอายุมากเลยนะ แต่นิสัยยังไม่โตเท่าอายุพลังงานนะคะ ไม่ว่าคนคนนี้จะอายุเท่าไหร่นะ ดูยังเป็น feel ของคนที่หัวร้อนอ่ะ ขอใช้คำว่าหัวร้อนดีกว่า อืม ยังไม่ยอมปล่อยคุณนะ ดูตามพลังงานหน้าไพ่แล้ว ค่อนข้างดุดันเหมือนกันนะคะ ขอเปิดไพ่เพิ่มดีกว่าว่าสถานการณ์ระหว่างคุณกับใครคนนี้จะเป็นยังไง คนคนนี้ยังมี passion กับคุณมากอะ่ะ เหมือนรอเวลาอูไพ่ใบนี้กระเด็นออกมา ขออนุญาตเปิดเลยนะคะ สถานการณ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้จะเป็นยังไงต่อไป ขึ้น The Lover คุณพระ พวกคุณยังไม่ขาดกันนะ บอกเลยนะ ไม่ว่าเอ่อสถานะปัจจุบันเนี่ย พวกคุณจะอยู่ในเลเวลไหนกันแล้วก็ตามยังไม่ขาดกัน คนคนนี้ยังมี passion กับคุณขึ้น The Emperor อีก อืม แต่ช่วงนี้นะคะ อาจจะนิ่งๆนะ เหมือนดูสถานการณ์ก่อนนะคะ หมายถึงว่าคุณน่ะนิ่งแล้วอ่ะ แต่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ อยากจะเข้ามาหานั่นแหละ แต่ว่ายังยังไม่ action นะ ขึ้น Knight of Pentacles ชัดเจน อืม ดูสถานการณ์นะ ดูทรงคุณก่อน ขึ้น Queen of Wands โอ้ passion มาเต็ม ใบปิดเลยค่ะ สถานการณ์ระหว่างคุณกับใครคนนี้จะเป็นยังไงต่อไป Four of Cups พวกคุณน่ะ ต่างคนต่างมีเสน่ห์มากนะ บอกเลย ในในความเป็นจริงของชีวิตพวกคุณ คุณก็มีเสน่ห์ฝ่ายตรงข้ามก็มีเสน่ห์ คือต่างคนต่างมีแรงดึงดูดนะคะ ดึงดูด เอ่อ เพศตรงข้ามเข้ามาหาได้อยู่เรื่อยๆนะ feel พลังงานไปในสายโสดนะคะ แต่ถ้าพวกคุณมีครอบครัวอยู่แล้วแล้วมาดิวกันเนี่ย ค่อนข้างจะยุ่งนะผู้อ่านบอกเลยนะ ปวดหัวนะคะ ถ้าถ้าเป็น feel ของรักซ้อนในซ้อนเนี่ยจะยุ่งมากเลยนะ เพราะว่าใบเปิดเป็น The Lover ใบปิดเป็น Four of Cups โอ้ feel ของความ feel ของคนที่ยังต้องการคนรักเก่าอะพลังงานอะแล้ว random เนี่ยคุณเป็นคนที่มีมีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้าม แต่เพศตรงข้ามเอ่อฝ่ายตรงข้ามคุณตอนเนี้ยอยากจะ take action มากนะ ขึ้นอัศวินดาบ อัศวินเหรียญ แต่ยังดูสถานการณ์ขึ้น The Emperor ยังยังนิ่งอยู่ คือดูจังหวะ ตอนนี้กำลังดูจังหวะ อาจจะยังไม่พร้อมในด้านการเงินด้วย คนคนนี้นะ ที่อยากจะมาดึงคุณกลับไปอ่ะ มาดึงคุณให้เข้าไปอยู่ในชีวิตอีกครั้งหนึ่งอ่ะ พลังงานของใครคนนี้นะคะ ยังยังมีความรู้สึกกับคุณมากนะ ขึ้น The Lover ยังรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ใช่ แล้วพลังงานคุณตอนเนี้ยคุณขึ้นทั้ง Judgment The Hermit The Hierophant คุณค่อนข้างเป็นพลังงานของความบริสุทธิ์อะค่ะ ความที่คุณแบบว่าชอบในสายปฏิบัติด้วย มันมันเหมือน มันเป็นพลังงานด้านดีอะ คุณไม่ได้ทำอะไรนะ คุณก็ใช้ชีวิตคุณปกตินั่นแหละ แต่ไอ้ไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ย มันเป็นพลังงาน มันเป็นออร่า มันเป็นความที่คุณ คุณมีพลังงานด้านดี คุณเลยดึงดูด ดึงดูด หลายๆคนเข้ามาในชีวิตอะ รวมทั้งคนคนเนี้ย คนที่เคยมีประเด็นกับคุณอะ คนที่เคยทำร้ายความรู้สึกคุณ คนที่เคยมีปัญหากับคุณทั้งในเรื่องงานแล้วก็ด้านความรู้สึกอะ พลังงานนะ คุณค่อนข้างดึงดูดนะคะ พลังงาน The Lover คุณดึงดูดหลายคนแหละ แต่ว่าหนึ่งในหลายคนที่อยากเข้ามาหาคุณเนี่ย ก็มีพลังงานคนเก่าด้วย ยังไงก็ขอให้คุณระวังนะ ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าคนคนเนี้ยมัน คือหน้าไพ่มันดูน่ากลัว หน้าไพ่ตัวตนของคนคนเนี้ย ขึ้น Knight of Swords แล้วไพ่สำรับนี้ดูมันตัวต่ออะค่ะ ตัวต่อพลังงานตามหน้าไพ่เลยอะดูตามหน้าไพ่ ดูแววตาค่ะ สังเกตที่แววตาของคนคนนี้นะ ค่อนข้างจริงจังนะคะ ถ้าถ้าคุยกันได้เคลียร์กันได้ดีๆ ก็ดีนะคะ ขอขอให้คุยกันดีๆนะ แต่พลังงานของคุณเป็นคนใจเย็นอยู่แล้วค่ะ ตามพลังงานหน้าไพ่ของคุณ แต่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่อยากเย็น ฟิลของคนหัวร้อน ก็ยังไงก็ขอให้ปรับความเข้าใจกันได้ เป็นแฟนไม่ได้ก็ก็เป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักได้นะคะ พลังงานนะ ถ้าคุณรู้สึกไม่โอเคแล้วก็ผู้อ่านว่าคุณสามารถที่จะพูดแล้วก็เคลียร์ให้มันจบกับคนคนนี้ได้ ถ้าคุณไม่ต้องการคนนี้เข้ามาในชีวิตนะ ผู้อ่านว่าคุณคุณคุณมีทักษะการพูดอ่ะ คุณสามารถจับจุด แล้วก็สามารถที่จะพูดให้คนคนเนี้ยจากที่เป็นพลังงานของคนหัวร้อนเนี่ย พูดให้แบบว่าให้เขาซอฟลงอ่ะ ให้เขาหรือเธอซอฟลงอ่ะ ได้นะคะ แต่อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึง ก็ยังไงก็ขอให้เคลียร์กันได้ด้วยดีนะคะ ไม่อยากให้มันเป็นประเด็นที่แบบว่า ไม่อยากให้มันถึงฟิลถึงขั้นที่ว่าใช้ความรุนแรงอะ ใช้ใช้คำพูดกันดีกว่า โตๆกันแล้วนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ เอาเวลาไปโฟกัสเรื่องงานเงินดีกว่า ไม่ใช่ว่ามาโฟกัสเรื่องของหัวใจซะเป็นส่วนใหญ่อะความรักมีได้นะคะ ถ้ามันดีนะ แต่ถ้ามันไม่ดีก็จะมีทำไม ถูกไหมคะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแรนดอมนี้นะ อืม ผู้อ่านขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมแรนดอมนะ โชคดีร่ำรวยมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่แรนดอมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ